สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน หากันมาแต่ในเมือง พบพ้อคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย ก็สวัสดี FC บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้อง <coughs> พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย หากันมาแต่ในเมือง เกือบเอามาบ่ได้ กระสอบหนึ่งผู้
เป็นลม
จนสิเป็นลมจนเมื่อย
เมื่อยหลาย
เฮ้ย จักเราขึ้นมาแล้วบ่ เอามา เฮ้ย เมื่อย เมื่อย
เมื่อยปกติ
นั่งรถประมาณ 30 กว่ากิโล
สวัสดีพี่น้อง
นั่งรถไปอัน บัดเถอะ
อิ่มแล้ว
โอ้ย อิ่มแล้วสินะ อิ่มแล้ว บ่ต้องกินละ อิ่มแล้ว
อิ่มคักอิ่มแน่
อิ่มคักอิ่มแน่
บ่ได้เด้อ
อิ่มคักอิ่มแน่แค่นี้
เมนูเจ้านี่
สวัสดีป้าลุง ทุกคนเนาะ
ก็ต้องเฮ็ดเมนูให้ก่อน
ผู้ข้าก็ขวดน้ำสางป้าลุง
ขวดน้ำสางจุงจุง
กินกันยาก
ขวดน้ำสางจุงจุง
ลุงบอยเพิ่นก็บ่อยากให้กินน้ำไดเพิ่นว่า เพราะว่าเอาไดอันจุ่มลงไดจรวดป้าลุง และเพิ่นก็อยากให้รักษาสุขภาพนำป้าลุง ก็เลยตัดสินใจว่าขวดสางตัวเอง
ขวดนั้นนะ ก็สิได้มาตักน้ำ
เฮานั่น มื้อเช้านี่เขามาด่าฮอดเฮือน ว่าเฮาไปลงสางเขาว่าซั่น อยู่บ่อยู่กันถืกคนด่า
เออ บ่มีเหตุมีผล
ด่าบ่มีเหตุมีผล บ่ได้ถามหน้าถามหลังมาด่าเฮากะ
ด่าเอา ด่าเอา
โดย
โอ้ย
ผู้ข้าก็ย้านแนวนั้นแหละป้าลุง ก็เลยตัดสินใจ
พี่เฮ้ยจะมานั่งข้างน้องแนนพี่
ตัวเองป้าลุง จักสิได้หรือบ่แล ถ้าชมต่อไป
เพิ่นเฮ็ดหยังก่อนน่ะนะ
ให้เพิ่นถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดหยังก่อน
เพิ่นบ่มาบ่
เพิ่นบ่ได้มาบ่ เพิ่นยากลูกเพิ่น
เพิ่นยากอันน้องนันป้าลุง
มา เฮาก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เพิ่นฝากเงินมา 2,200 บาท หากเฮาให้เฮาไปซื้อหลายอย่างหลายแนว จักอิหยังแหน่ เอาไข่ก่อน ไข่นะที่นี่แหละ สามแตะ จักว่าแตกแล้วบ่จัก เผื่อมาฮอด สามแตะกัน ไข่กัน แตะหนึ่งมัน 30 กว่าพันเลย 100 แตะละ 100 แล้วก็มีหยังพอเจ้ย นี่ นี่
อันนี้ อย่างแรกเพิ่นก็ให้ซื้อหวดมาให้แพตตี้นึ่งข้าว
เพราะว่าอันมื้อน่ะเพิ่น หวดไฟไหม้
เดี๋ยวน้องก็แพตตี้นี่เฮ็ดให้หวดไฟไหม้
ดังบ่ได้ดังถ่าน
ดังบ่ได้ดังถ่าน ผัดดังอันเพิ่นนึ่ง นึ่งหยังก็มื้อน่ะนะ แน่ นี่ก็สิได้นึ่งลูกชิ้นบ่จัก
มันลวกเด้ มันไฟมันแฮง
ซื้อหวดใบหนึ่ง แล้วก็น้ำจิ้มลูกชิ้นถุงนึง แล้วก็ไข่สามแตะ หรือว่าสามแผงนั่นแหละ
ให้แพตตี้ผัดให้กินเด้อบาดนี้
เออ แพตตี้ทอดให้ป้ากินเด้อบาดนี้เด้อ ป้าหิวข้าวได้นี่เนี่ย ไปบ่ได้กินหยัง กินน้ำแก้วเดียวแล้วก็ฟ้าวมาเลย ฟ้าว เฮาก็บ่อยากไปอันนั้นหลาย เฮาย่านโควิด ปากซ่องนะ ในตัวเมืองนะ
เพราะว่าไปตัวเมืองก็ยาก
โอ้ย
ลุง เดี๋ยวนี้เพิ่นย่านโควิด
เฮาย่านโควิด
บ่ได้ไปทางใด
อีกอย่างอันเขาเจ้าว่าคนถือพานี่ตายไวกว่าคนบ่อันนั้นว่าซั่น แฮงย่านพี่น้องเอ้ย
มาม่าสอง
มาม่าสองกล่อง น้องแคน เอาเฮ็ดได้ได้บาดนี้
ขอบคุณป้า
ขอบคุณคุณป้านะแม่ ซื้อแนวอยู่แนวกิน มาม่าสองกล่อง มาม่านี่ก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องกับสองแพ็ค
<laughs> ปลากระป๋องรสซ่า น้องแคนน่ะมักอันนี้แหละเนาะ เปิดง่าย
มักอันนี้บ่
มา เพิ่นเปิดง่ายเด้พี่น้อง
มันเกาะมา
แม่น แม่น สองแพ็คพี่น้อง
สองแพ็ค
เบิ่ง หวดเอามาไว้อยู่ในพี่ เออ
แต่มื้อนี้ก็มองแม่ปะลุงมันก็มาแต่
น้ำมันหนึ่งขวด น้ำมันแพตตี้
สิได้ทอดได้ผัดได้จืด
ตั้งให้แหละ ยับเข้ามาน้องแนนพี่ ยับมา ให้พ่อเจ้ยจัดการ
ทยอยเอามาเรื่อย
ทยอยเอามาเรื่อย ยังบ่เบิดบ่
กะหล่ำสองหัว
กะหล่ำโลหนึ่ง มาให้แพตตี้ผัดว่าซั่น เมื่อวานนี่เห็นผัดอันหมากโมเนาะ
ลูกชิ้นกับหมากแตง
ลูกชิ้นโลหนึ่ง หมากแตงสองถุง ยังบ่เบิดบ่ เบิดแล้ว
ยังสุดท้าย
ป๊าด คือได้หลายแท้
ใหญ่กว่ารถทัวร์
<laughs> ใหญ่กว่ารถทัวร์ พูด
หมูสามชั้นนั่นเอง
หมูสามชั้น 3 โล
สามชั้นได้ บ่แม่นสองชั้น รถทัวร์มันสองชั้น ก็เลยใหญ่กว่ารถทัวร์นิดนึง
เฮ้ย เอายายออกพี่ เออ
3 โล
หวดก็เอาออก หวดเอาออก เออ เฮาได้ครบสุดเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่เพิ่นเมตตาครอบครัวพ่อลูกหก เพิ่นเห็นบ่มีแนวอยู่แนวกิน และเพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ เฮาก็ได้เป็นสะพานบุญให้แล้ว เพิ่นฝากเงินมา 2,000 กว่าบาท บัดแนวอยู่แนวกินอันนี้บัดแพง ราคา ปู้ พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยช่วงนี้ ค่าธรรมเนียมอีก เฮาไปเสียค่าธรรมเนียมอีก บัดนี้เฮา เงินที่เหลือนั่น เหลือจักพันวะ เพิ่นว่าเงินที่เหลือน่ะให้เฮาว่าซั่น ค่าน้ำเมือกน้ำมัน หากยังบ่ทันได้ซื้ออันนั้น เผลอ ຍັງສິໄປຊື້ເຝີເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເງິນສ່ຳນີ້ນະ ເຫຼືອເງິນຢູ່ 50,000 ແຕ່ວ່າສາວບົວໄລຫາອັນນັ້ນ ໃສ່ນ້ຳມັນລິດ 1 ຊື້ນ້ຳກິນແກ້ວໜຶ່ງ. <laughs> ແພັດຕີ້ເອີ້ຍ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ເຮົາໄປຊື້ປາ ໃຫ້ເຮົາໄປຊື້ປາມາກິນວ່າຊັ້ນ ເຫຼືອຢູ່ 50,000 ໃຫ້ເຮົາໄປຊື້ປາແຫຼະ ອັນເຮົາຍັງສິໄປຊື້ເຝີມາໃຫ້ເດັກໆຢູ່ສາມຖົງ. <laughs> ເຮົາກໍໄດ້ຊື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ຊື້ປາສອງໂຕມາກິນ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ຊື້ປາ.
ສິເຮັດແນວໃດນ້ອງແຄນ ເມນູນີ້?
ບໍ່ຮູ້.
ຮະ?
ຕຳ ແມ່ນ.
ເມນູສົ້ມຕຳ.
ແມ່ນ. ເຮົາກະຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ້ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ວ່າເມດຕາຄອບຄົວລູກຫົກ ແລ້ວກໍຄອບຄົວເດັກໆນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກະມີຜູ້ໃຫຍ່ຊັບພອດຕະຫຼອດເລີຍ ບໍ່ວ່າໜ້ອຍຫຼືຫຼາຍກະເພິ່ນຊັບພອດຕະຫຼອດ ເພິ່ນກະໃຫ້ໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ໃຫ້ຮອດໃຫ້ຫິວ. ເຮົາກໍໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ແມ່ນ ນັ່ງດີໆ.
ແລ້ວກໍເມນູມື້ນີ້ ນ້ອງແຄນຕ້ອງຈັດໃຫ້ເຮົາ.
ແມ່ນ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປຮັບຈ້າງເດ້ມື້ນີ້ນະ.
ຮັບຈ້າງບໍ່?
ຄືເພິ່ນຮູ້ຈັກນີ້.
ຂໍຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ້ ທັງແມ່ພ້ອມ ແລ້ວກໍທັງລຸງບອຍ
ທຸກຄົນທີ່ວ່າຊ່ອຍເຫຼືອ ໄດ້ມາຊ່ອຍເຫຼືອ ຫຼືວ່າສົ່ງກຳລັງໃຈມາໃຫ້.
<coughs>
ໄປຢູ່ກາງມັນກໍມາເຕະຂອງມຶງ.
ຫັນມາດູແຄນ ຫັນມາດູ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ້ ເອົາ ສາທຸ.
ສາທຸ. ອ້າຍແຄນ ໃຫ້ພອນປ້າໄດ້ໄໝລູກ? ອ້າຍແຄນ ໃຫ້ພອນປ້າໄວໆ.
ແລ້ວກໍຂໍຝາກຊ່ອງປ້າບົວໄລແນ່ເດີ້ ແລ້ວກໍຊ່ອງລຸງບອຍແນ່.
ອ້າຍແຄນ ໃຫ້ພອນປ້າກ່ອນ.
ທຸກຄົນ ເອົາ ສາ
ໄວ.
ຂອບຄຸນເດີ້ປ້າລຸງທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ຫຼານຊື້ອາຫານກິນ.
ເວົ້າດັງໆ.
ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເດີ້ປ້າລຸງ.
ໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ້ປ້າເດີ້.
ແລ້ວກໍທາງພໍ່ນ້ອງແນນພ້ອມເປັນຫ່ວງ.
ອ້າຍແຄນ.
ຄິດຮອດ ແຕ່ພໍ່ນ້ອງແນນງຽບໄປ.
ເວົ້າດັງໆ ຢ່າຖູມື ເວົ້າດັງໆ ຢ່າອາຍ. ປ້າ ທີ່ຝາກເງິນມາຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນໃຫ້ຫຼານ ໃຫ້ປ້າ.
ສາທຸ.
ສຸຂະພາບແຂງແຮງ.
ນອນຫຼັບຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນເງິນລ້ານເດີ້ວ່າຊິ. ນ້ອງແພັດຕີ້ເດ້. ເອົາເວົ້າໄດ້ໄໝລູກ?
ເວົ້າໄດ້ແມ່ນ້ອງ.
ຂໍໃຫ້ຄຸນພໍ່ນ້ອງແນນຫາຍໄວເດີ້ປ້າລຸງ. ນ້ອງແນນກະຄິດຮອດພໍ່ນ້ອງແນນ ນ້ອງແນນກະ
ຫຍັງນີ້
ຢາກເວົ້ານຳຄຸນພໍ່ ຄຸນພໍ່ຕິດຕໍ່ມາ.
ເວົ້າອີກ ເວົ້າດີໆລູກ ເວົ້າດີໆ. ວ່າຊິຫຶ
ແລ້ວເພິ່ນກໍເວົ້ານັ້ນເນາະ.
ໃຜຊິເປັນຜູ້ໜຶ້ງລູກຊີ້ນ?
ນ້ອງແຄນ.
ນ້ອງແຄນ. ໃຫ້ນ້ອງແພັດຕີ້ກັບອັນພໍ່ເຈີຍໄປຊື້ອັນນະ ເຝີ.
ນີ້
ໄອ້ແຄນ ອັນນີ້ໃຜຊິໜຶ້ງລູກຊີ້ນຈ້ະ? ນ້ອງແນນບໍ່? ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍ. ເຮົາກໍໃຫ້ປ້າເດີ້ ໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ໃຫ້ເພິ່ນສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໄດ້ມີ. ຖ້າເຮົາຜິດພາດປະການໃດ ເຮົາກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ້. ເຮົາກໍໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍ ໃຫ້ເດັກໆໄດ້ກິນອີ່ມ ກິນອີ່ມນອນຫຼັບແຫຼະບາດນີ້ ຄືຊິໄດ້ຫຼາຍມື້ຢູ່ດອກ. ໂອ້ ແນວຢູ່ແນວກິນກໍເຕັມ ເພາະວ່າມັນມີທັງຂອງແຫ້ງ.
ຂອງກໍເກັບໄວ້ໄດ້
ແມ່ນ
ມີແຕ່ແນວເກັບໄວ້ໄດ້.
ແມ່ນ ເພາະວ່າທຸກຢ່າງນະມັນຂຶ້ນລາຄາພີ່ນ້ອງ. ມັນລາຄາມັນແພງດຽວນີ້ນະ ອີ່ຫຍັງກໍແພງ. ເຮົາກໍໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ເຮົາກໍດີໃຈຫຼາຍ ເຮົາກໍຍິນດີທີ່ວ່າໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ FC ທຸກທ່ານ ຫຼືວ່າປ້າລຸງທີ່ວ່າຢາກຊ່ອຍເຫຼືອຄອບຄົວນີ້ ທາງດ້ານໃດກໍດີ ເຮົາກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບ ຫຼືວ່າຍິນດີທີ່ຊິເປັນສະພານບຸນໃຫ້.
ສະພານບຸນ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍຍິນດີນັ້ນແຫຼະ. ມາຮອດນີ້ກໍຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກ ຝາກກົດໄລກົດແຊຊ່ອງສາວບົວໄລນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ
ຊ່ອງລຸງບອຍ
ເງິນໄຫຼນອງທອງໄຫຼມາ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ້ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ. ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ ສະບາຍດີ.
ໄປລະ.